วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม อายุไม่ถึง สิบแปด ปีไม่ควรรับชม
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมช่องคิดว่าต้องใช่นะอ่าวันนี้อยู่กับเกมสาวถ้ำอีกแล้วนะครับผมกับวันนี้ ทุน สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับมา ก็หายไปช่วงหนึ่งนะครับไม่สบายนะครับเพิ่งกลับมาทำคลิปนะ อ่าก็ พูดไงดี ไม่ได้เล่นหลายวันเลย ก็ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่ากับทุน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ อ่ะวันนี้นะครับกับทุน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขอย้ำที่เบ็ดห้าก่อนละกัน จะค่อยๆไปที่เบ็ดห้านะมาสวยครับเปิดมาสวย ได้แดงสวยครับสาม สามสิบว่ะคูณสี่เออสามร้อยหกสิบแปดเอาดิ เปิดมาสวยอยู่ เปิดมาสวยครับท่านผู้ชม ไปต่อดิเอ้ยมาครับ free spin ครับท่านผู้ชม เอาแล้วไง อย่างนี้สวยเลย ไปให้สุดไปให้สุด มา ได้ เค ต่อครับท่านผู้ชมเออ ร้อยยี่สิบแปด ได้ J สวยงามครับ Y สองตัวมีตัวเชื่อมไหม มีดิรออะไรอ่ะร้อยสามสิบแปดไปดิ คูณสิบสี่แล้วครับ เน้นตัวคูณมาก่อนห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมาครับเบ็ดห้า พอได้นะพอได้ ได้อะไรวะโอ้โห ร้อยสี่สิบสี่ หกฟรีครับ ห้าสิบสี่ อืมไอ้ม่วงต่อ สวยไอ้ฟ้าโอ้โหไอ้ฟ้าไม่มาว่ะ แปดร้อยห้าสิบสามแล้วครับโหเบ็ดห้า ถือว่าเยอะอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ สวย มีอีกไหม เฮ้ยอย่างเงียบดิ โอ้โหร้อยแปดร้อยเก้าสิบสี่ครับท่านผู้ชมฟรีนี้ อ่ะขึ้นหนึ่งพันแล้วครับผมจะเบ็ดสิบทันทีเลยนะ เอาหรือเปล่า มาดิเออมาท่านผู้ชมมาดิเฮ้ยห้าตัวว่ะ สิบสอง free spin ขอดูเบ็ดสิบสวยๆหน่อย เอมา โอ้ไม่ไหลว่ะ ขอไหลหน่อย ไหลเอาตัวคูณหน่อยตอนนี้ สวยงามครับร้อยสิบสี่ เขียวลูกพ่อสวย ได้ A ครับ ได้ J ด้วย สวยไหลไปไหลไป โอ้โหคูณสิบหกอยู่ อยากได้คูณสักยี่สิบสามสิบ กำลังดีเลย มาไหมมาไหม เออสวยครับสองร้อยสิบหก หนึ่งพันครับตอนนี้ยอดรวมนะ พันหก สามพันสี่ว่ะ ขึ้นเร็วอยู่วันนี้ร้อยแปดสิบ ก็มาดิเออจะสองพันไหม อีกสามปีครับท่านผู้ชมมาดูจะสองพันหรือเปล่า จะขึ้นสองพันหรือเปล่า เทมาสวย มีอีกไหม อืม โอ้จบที่สองพันห้าว่ะท่านผู้ชมมาไม่เป็นไร ตอนนี้ขึ้นสี่พันครับผมอยากอัดเบ็ดนะขออนุญาตอัดเบ็ดร้อยแล้วกัน เอ้ยหมุนสองทีเข้าหมุนสองทีเข้า โคตรสวยเลยครับวันนี้ เบ็ดร้อยนะขอหนักๆ เออสวยครับห้าร้อย มีตัวโอ้โหไม่มีไม่มีวายว่ะ มาไหมมาอีกไหม หกร้อยคูณแปดไปสวยพันหก ไอเขียวมาอีกเออพันสอง ไอเคมาอีกนี่ไงหมื่นหนึ่ง มาแล้วว่ะ มาแล้วครับท่านผู้ชม สิ่งที่ผมรอคอย หนึ่งหมื่นสี่ครับโอ้โหเอาเรื่องจัด เออฟรีหนึ่งฟรีว่ะ เอาแล้วมีเรื่องแล้วครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่ามีเรื่องแล้ว สองหมื่นสามหมื่นก็ยังดีนะ ให้มาหน่อย ไหลอีกไหลอีกหมื่นหกยังไม่พอ หมื่นหกไม่พอ ให้อย่าให้มันหยุดแค่นี้นะ สองหมื่นครับท่านผู้ชมตอนนี้ขึ้นไปสองหมื่นละ เอาเรื่องจัด สองหมื่นเอ็ดครับโอ้โหฟรีในฟรีเข้ามาได้สองหมื่นเอ็ด เบ็ดร้อย ยังขาดไปนิดนึงว่ะ โอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ได้มาสองหมื่นห้ากำไรค่อนข้างเยอะเลย ก็ โอเคอยู่โอเคอยู่ไม่ได้เล่นหลายวันได้มาสองหมื่น กำไร พอได้นะพอได้ ก็คลิปนี้นะครับต้องขอลาตัว ไปเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ